สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพบ
ครับ
ะ
อีกแล้วนะคะกับรายการ Are You Okay
Are you okay? โอ้โห คุณคุณสองคนเป็นอะไรกันครับนี่เฮ้ยโอ้ยสำลักหน้าเขียวแล้วคุณผู้ชมครับไม่ได้การละสำลักขนาดนี้เดี๋ยวขาดอากาศหายใจต้องรีบพาตัวไปปฐมพยาบาลด่วนแล้วครับมานี่มามานี่มานี่
ออกซิเจนออกซิเจนหน่อย
เอาพี่เอาเอา
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริพรพุทธรังสีท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทยค่ะ
สวัสดีค่
อาจารย์สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ะ
ค่ะ
แม่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจังเลยค่ะ
แล้วเขาอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครคอยช่วยเขา
ก็ ใช่
อ้าว
นะ
สิคะเขาก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาเกิด
เหรอ
เออ
เครียดแล้วเป็นลมขึ้นมาจะมีใครมาปฐมพยาบาลเขาบ้างค่ะ
เบื้องต้นทำยังไงบ้างมันต้องมีหลักการของว่าอาการเป็นไงก่อนหรือเปล่าฮะ
การปฐมพยาบาลเราต้องรู้ก่อนว่าคืออะไร
โอ้คือ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่การดูแลรักษาตามที่เหมือนที่เราเข้าโรงพยาบาลถูกไหมคะ
อะไร อ่า
ครับผม
มันคือการช่วยเหลือเบื้องต้นเลยเมื่อเราไปเจอผู้ประสบเหตุ ซึ่งซึ่งผู้ประสบเหตุนั้นจะเป็นอะไร เราต้อง clarify ให้ได้อะ
แล้วเราปฐมพยาบาลตัวเองได้ไหมคะ
เออบางอย่างได้แต่บางอย่างก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
เออหมดสติไปอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อืม
เออแต่ถ้าโดนมีดบาดเนี่ยคุณยังทำได้ การปฐมพยาบาลเนี่ยมันจะมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะ
อืมเพราะว่ามันแล้วแต่ว่ามันเป็นเคสไหนนะครับอาจารย์เขาบอกว่าจะรู้ไปหมดมันก็คงยากจริงๆแล้วมันมีอยู่ในหลักสูตรไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ หลักสูตรประถมมีเลยผมประถมไม่ใช่ประถมศึกษา
ปฐมพยาบาล ปฐมปฐมศึกษา
ชั้นประถม
ใช่ชั้นชั้นประถมศึกษา
เขาก็มีการสอน
ป
สอน
แล้ว
หนึ่งปหนึ่งถึงป
แล้วใช่ใช่
เออ
หก
ใช่ค่ะก็
นั่นหมายความว่าหากเราลองวางออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนการปฐมพยาบาลเนี่ยสามารถสามารถที่จะแบ่งออกได้ว่ามีทั้งหมดกี่แบบกี่วิธีคะ
เอาหลักการก่อนว่าอันที่หนึ่งมันมีขั้นตอนของมันว่าหลักการปฐมพยาบาลขั้นแรกเลยเราต้องประเมินก่อนประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราเดินเดินไปเจอคนหกล้มหรือเจอคนหมดสติเราต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่าหนึ่งตรงเนี้ยมันปลอดภัยไหม
อืม
อ๋อมันถึง
อ๋อ
อ๋อ
เราต้องเราต้องดูก่อนว่ามุดไหนอยู่ๆไหนช็อกลงไปเนี่ยเราดูรอบๆตัวไหนก่อนว่าปลอดภัยไหมมีอะไรเกิดขึ้นไหม
เราเข้าไปช่วยอ่ะอืม ถูกถูกค่ะ
ไม่งั้นเราไปช่วยเราตายด้วย
เราใจด้วย
เราตายก่อนถ้าเราคิดว่าปลอดภัยเราสามารถจะเข้าไปช่วยได้อันที่สองคือประเมินตัวคนไข้นั่นแหละตัวผู้ป่วยตัวผู้ป่วยผู้ประสบภัยนั่นแหละ
ตัวของตัวผู้ป่วยที่ ว่า
ค่ะว่าเป็นอะไรอันที่หนึ่งหมดสติเออหัวใจไว้ป่ะจับจับชีพจรดู
ดูซิว่าเรียกฟื้นไหม
เออคุณคุณคุณได้ยินไหมคุณ
อ่า
ฟื้นไหม
อะไรเงี้ยเออ
อ่า
อ่าถ้า
คุณได้ยิน
ต่อ
ฟื้นก็
ฉันไหมอะไรเงี้ย
จากนั้น
พูดคุยกันได้ถ้าไม่ฟื้น
ก็เออ ถ้าไม่ฟื้นก็เอาเลยถ้าจับชีพจรได้จับเลยค่ะที่ตรงคอจับง่าย
ชีพจรอยู่ที่คอ
คอจับง่ายนิดนึงตรงนี้ต้องไม่ใช่คางค่ะคอคอ
นี่นี่นี่พี่นี่ยังง่ายๆนะของพี่จะชัดเลยจากกระเดือกแล้วลูดไปข้างๆไม่มี
อืมค่ะ ไม่มีชีพจรก็เริ่ม
ข้าง
CPR แต่ก่อนจะ CPR เราต้องหาคนช่วยเราไม่สามารถจะทำคนเดียวได้
อืม
อืม
ใครอยู่แถวนั้นบ้างตะโกน
เจอ
เจอเจอ
ดังๆช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็ถ้ามีคนที่ตอบสนองเราเข้ามาช่วยเราก็ถามหา เอ อี ดี ก่อนเลยถ้า
เอ ดีคืออะไรฮะ
อืม
คือเครื่องกระตุก
เครื่อง
หัวใจ
หัวใจ
ครับ
อามุดอยู่ริมถนนเนี่ยไม่มี
อัตโนมัติ ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ให้เขาโทรศัพท์
ใช่
โทรศัพท์หนึ่งหกหกเก้า
หกหกเก้า
อาจำเบอร์หนึ่งหกหกเก้าขึ้นตรงนี้นะคะใหญ่ๆเลย
เป็นฉุกเฉินที่เขาจะมาช่วยแล้วเขาจะติดต่อประสานงานกับอะไรที่อยู่ใกล้ชิดกับสถาน
ใช่
อันนี้เป็นของใครฮะหนึ่ง
ที่เรา ของของของ
กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะอืม
แต่ในระหว่างที่เรารอเจ้าหน้าที่มาหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยใช่เขารับเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยกว่าที่เจ้าหน้าที่จะมาเราก็จะต้องปั๊มหัวใจไปก่อน
เราต้องเริ่ม ใช่แล้วก็ปั๊มหัวใจตามหลักการเลยคือถ้าใครได้รับการฝึกฝนมาหรือผ่านการอบรมตรงนี้จะทำถูกต้องตำแหน่งความลึกความเร็วอันนี้ต้องได้ถูกต้องแต่ถ้าไม่เคยเรียนอย่า
ครับผม ความเร็วอืม เดี๋ยววันนี้พี่ทำเป็น
นี่สอนเลยไหม
ไปทำโดยที่
ซี่โครงหักไป
ถูกถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ดูดูช่วงต่อไปก็จะสอนทำแต่ใครทำไม่เป็นอย่าไปทำเลยนะ
ค่ะ
คนป่วยซี่โครงหักตายเลยอ่ะ
คือปั๊มไปเรื่อยๆตามหลักการเลยจนกว่าจะมีคนช่วยคนที่สองเข้ามาผลัดเปลี่ยนเราต้องคือปั๊มคนเดียวมันเหนื่อย
อืม อันนี้มันเป็นแค่เคสหนึ่งนะพี่มันจะมีเคสอื่นๆ
ยังมียัง
มันมี
มากมายยกตัวอย่างยก
การการ
อ่า
ตัวอย่าง
ปฐมพยาบาลเนี่ยมันมีหมดสติใช่ไหมคะ
อืม
หัวใจหยุดเต้นแล้วมันมีอะไรอีก
ค่ะ
งูกัด
อ้าวงูกัดนี่สมัยก่อน
อ่ะเห็นหนังหนังจีนหนังจีนโบราณเอาปาก
ถ้าถ้าสมัยก่อน
เอาปากดูด
ดูดพิษ
เออคือสมัยก่อนเขาจะบอกว่ารูดพิษหรือไม่ก็ขันชะเนาะ
อ่าอ่า อ้าวหมดวิธีเหล่านี้ต้องทิ้งไปหมดแล้วนะคะ
อย่างเช่น
อ้าว
แล้วเอาเอา
อย่างเช่นงูกัดขามัดเข่ากันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
อันนี้จริงไหมคะ
แล้วถ้า โอ้ไม่จริงค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้วไง
อ้าว อ้าวแล้วเมื่อก่อนหนูเรียนลูกเสือนะ
ไม่ทำแล้ว ขันแน่นๆนะขาตายนะคะเลือดไม่ไปเลี้ยง
อ่ะแล้วทำยังไงอ่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เอาตอนนี้ก็คือล้างบาดแผล
อ่ะสมมติงูกัดตรงนี้ก็ล้าง
ล้างเพราะว่ามันมีพิษอยู่ใช่ไหมคะต้องล้างทำความสะอาดอ่าอ่าแล้วก็
ล้างเยอะๆเหมือนให้เอาพิษออก
support มันไม่ให้มันเคลื่อนไหวมากการเคลื่อนไหวของอวัยวะส่วนนั้น
เลือดก็ยิ่งสูบ
เลือดก็ยิ่งสูบฉีดไปหัวใจเร็วขึ้น
แล้วยิ่งตื่นเต้นหัวใจเต้นเร็วอ่ะมันก็ยิ่งสูบฉีดเสียจามแต่ว่างูกัดกูท่องพุทโธอย่างเดียว
แสดง
เนี่ย
ก็ล้างนี่ไง
ล้างแล้วก็พุทโธ
ไปโรงพยาบาลสิ
พุททำใจให้สงบไง
ถ้ามีถ้ามีผ้าหรือ
เออเอาทำใจให้สงบ
elastic bandage เราก็พันพัน support มันไว้ตรงตรงแผลแต่ไม่ใช่ขัน
ตรงแผล
ไม่ใช่แน่น
ชะเนาะนะคะไม่ใช่แน่นมาก
ห้ามขันชะนอกเหมือนที่เด็กเรียนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ห้ามเอาปากไปดูดนะคะเดี๋ยวพิษเข้าปาก
เห็นหนังจีนโบราณน่ะ
อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดมีแผลในปากอะแผลแผลแผลร้อนในอย่างเงี้ย
ก็มันชินโบราณ ก็เข้าไปเลย
จีนน่ะพระเอกอ๋อไม่ได้ห้าม
เข้าไปเลย ไม่ได้แล้วค่ะเรื่องของงูเราก็ต้องรู้จักชนิดของงูด้วยถ้าเราเห็นตัวงูก็ยิ่งดีถ่ายรูปไม่ต้องไปไล่จับมันนะคะ
เขาจะได้รู้ว่าเป็นงูอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะได้ไปดูเซรุ่มถูกอ่ะอีกอันนี้อันนี้ก็เป็นกันเยอะน้ำร้อนลวกเอายาสีฟันทา
อ๋ออ๋อ อ๋อคืออันดับแรกเนี่ยล้างให้มันเย็นคือผ่านน้ำน้ำเย็นธรรมดาเนี่ย
เอาน้ำเย็นได้ไหมน้ำเย็น
น้ำแข็งได้ไหมคะ
น้ำน้ำ คือยังไม่จำเป็นถึงต้องน้ำแข็งเอาน้ำก๊อกนี่แหละค่ะที่มันมีอุณหภูมิต่ำกว่าไอ้ที่เราโดนโดนโดนความร้อนอยู่
ปกติ
ครับ
เนี่ยเพื่อจะให้มันไหลลินแล้วก็ล้างไปตลอดอย่างน้อยยี่สิบนาทีนะคะมัน
หูนานเลยครับยี่สิบนาที
มันมันให้พื้นผิวหนังเราเนี่ยเย็นลงการส่งผ่านความร้อนลงไป
ลดอุณหภูมิ
อ๋อเหรอ
ทำลายเนื้อเยื่อข้างในเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดโดนปุ๊บเอานะเอาท่อน้ำล้างเมื่อกับยี่สิบนาทีเลย
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ให้มันก็ค่อยให้มันค่อยซึมลงไปเรื่อยๆ
ให้มันค่ะเย็นลงเย็น
เคยให้มันพาความร้อนออกไป
พาความร้อนออก
คราวนี้อย่างนี้ดีกว่าเราจะมายกตัวอย่างกันว่าหากเป็นแบบนี้จะต้องทำการปฐมพยาบาลแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าพูดอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำตามไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะคะวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณบิ๋มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณ
คุณบิ๋ม
ะ
บีมสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอิมอยู่สภากาชาดไทย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยู่ฝ่ายไหนหน่วยไหนแผนกไหน
กลุ่มงานอบรมปฐมพยาบาลค่ะ
นี
โอ้ยโดยตร่งเลย
คือรู้เรื่องทุกเรื่องหมดเลยใช่ไหมนี่ที่บ้านปลอดภัยเลยนะเนี่ยครอบครัวไง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อยากจะบอกทุกคนแบบนี้ว่าทุกคนควรจะมีบุคลากรแบบนี้อยู่ที่บ้านหรือถ้า
อ่า
ถูก
ไม่มีควรจะมีความรู้ขั้นพื้นฐานอย่างที่เรากำลังจะสอนต่อจากนี้นั่นเองค่ะ
อ่า
อ่า
วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการปฐมพยาบาลทั้งหมดกี่รูปแบบด้วยกันคะ
อันนี้จะเป็นเรื่องของการห้ามเลือดก่อนนะ
ห้ามเลือด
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 ใครคิดว่าไม่สำคัญดูเลยนะครับบางทีคนเฒ่าคนผู้ผู้สูงอายุคิดว่าโอ๊ยอาม่ากงฉันก็ทำอย่างนี้ปกติ
เออ
ดูวิธีการที่ถูกต้อง
คือถ้าเลือดออกเยอะเนี่ยเราใช้วิธีการกดห้ามเลือดก่อนค่ะหาผ้าค่ะหรือว่าถ้าเกิดหาผ้าไม่ได้นะคะให้เขาใช้มือค่ะกดห้ามเลือดก่อน
ต้องห้ามก่อน ครับผม มือของผมเอง
ใช่อะไรกดไว้ก่อนกดไว้ก่อนอ่ะนี่เราก็ไปหาผ้ามานะคะ
อ่ะผมทำละผมกดละอ่ะช่วยผมด้วยครับ
แล้วก็คลี่ผ้าออกค่ะ
ผ้าผ้าพันคอผ้าอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะผ้าที่สะอาดนะคะกดห้ามเลือดนะคะแล้วก็จะใช้วิธีการขยุ่มนะคะตัวนี้มันก็จะมีพื้นผิวในการที่จะซึมซับเลือดได้นะคะอ่าโอเคค่ะเอามือออกนิดนึงนะคะโอเคแล้วก็เอามือวางไว้นะคะ
ครับผม แทนมือผม มันก็จะดีกว่าที่กดเอง
ใช่ค่ะเลือดนะคะ
ต้องระวังอย่าโดนเลือดผมด้วยเพราะเลือดผมไม่ใช่เลือดธรรมดา
ใช่ค่ะหลักการคือเราจะไม่เราจะไม่เอามือโดนกดเลือดโดยตรงนะคะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีถุงมือเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นนะคะโอเค
อืม อ่ะ ครับผมเลือดไม่หยุดครับ
ยังไม่หยุดนะคะโอเคเรามาอีกผืนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นมานิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะถ้ากดไม่อยู่ ก็ต้องแน่นขึ้นด้วยการ
เราก็ ใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งนะ
คือ
ใช้อีกผืน
คะมา
กดไว้ข้างในกด
หนึ่ง
ใช่
ไว้แล้วก็เอาอันนี้มาผูกทับอีกที
อืม
ใช่ค่ะ
นึง
ครับ
กะให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ
อือฮึแล้ว
แล้วก็ไขว้คลุมไว้แล้วก็ดึงให้แน่น
ผัน ก็คือเพิ่มเพิ่มความแน่นลงไป
พอประมาณนิดนึง ใช่ค่ะนี่กดไว้ให้มันมี direct pressure นะคะ
อ่ะแต่ระหว่างเนี้ยเราก็ต้องเตรียมเอาคนไข้ไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว อันนี้คือการช่วยเบื้องต้น
อ่าใช่ใช่ค่ะ มาตรงนี้ก่อนค่ะมาตรงท้ายก่อนนะคะ
อ๋อมัดอย่างนี้นะเอาเอานี้ไปก่อนอ๋ออย่างนี้ไม่ใช่มัดกลางแผล
แล้วก็มา อ่าไม่ค่ะเราก็จะ
ไม่
อ๋อ
ซีลไม่ให้เลือดมันไหลออกค่ะใช่
ซีล อ๋อซีลบนล่างด้วย เออ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วเราก็มัดนะคะ
มัดครับ
อ๋อ
เวลามัดนะคะให้มัดปมเหนือบาดแผลนะคะเราจะเป็นแบบเหมือนกับ
อ๋อ อย่าอย่าตาอ๋ออ๋ออ๋อ
เหนือบาดแผลคือกดมันลงไปอีก
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใช้มือกดละเราจะ
เพื่อให้เลือดมันหยุด
ใช่
ใช้ตัวนี้ปมอะค่ะ
ใช่ให้แน่นที่สุด
ปมกดห้ามเลือด
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการห้ามเลือด
อ่า
อ่าอย่างนี้ไปได้
ใช่ค่ะ
สถานการณ์ต่อไปค่ะสำลักค่ะนี่
โอ้นี่สำคัญนะ
เรามีผู้เชี่ยวชาญเพิ่มมาค่ะชื่อคุณอะไรคะ
พี่เกียร์นะค
พี่
พี่
พี่เกียร์
เกียร์
ะ
เกียร์
ครับ
พี่เกียร์
พี่เกียร์คะ
การสำลักเนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือการปฐมพยาบาลตนเองนะคะแล้วก็ปฐมพยาบาลช่วยผู้อื่นซึ่งเราจะเห็นข่าวบ่อยๆนะคะทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากการปฐมพยาบาลตนเองก่อนนะคะ
อืม ครับ ครับผม ตัวเองก่อน มา
นี่เราก็มีอุปกรณ์นะคะตัว choking ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองให้อาจารย์บิ่มลองใส่เวลาสำลักนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเราอบรมมาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยเวลาสำลักเนี่ยถ้าสำลักปกติร่างกายเราจะทำการขับออกมาเองอ่ามันจะไออ่าโดยจะไอคราวนี้มันไอไม่ออก
ไอ อืม
อ่าไอไม่ออกเราก็เริ่มเลยฮะขั้นที่หนึ่งนะคะแยกเท้าค่ะแยกขาขาแยกขาพอดีช่วงกับลำตัวเนาะ
อืม ครับผม
อันที่สองหาตำแหน่งคือใช้นิ้วกลางนะคะนิ้วกลางวางที่สะดือ
อืมนี่
นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ลิ้นปี่นะคะนิ้วชี้จะอยู่ตรงกลางพอดี
แล้วนิ้วชี้ นี่
นะคะเสร็จแล้วอีกมือนึงนะคะกุมกำปั้นวางที่โคนนิ้วชี้พอดีเลย
กด
อ่ามาที่โคนนิ้วชี้พอดี
อือฮึ
อันนี้เป็นการหาตำแหน่งใช่เป็นการหาตำแหน่งนะคะ
อ๋อจะไม่ต้องวางแนบอย่างนี้
เสร็จแล้วเราก็ถอนมือที่ที่ mark ไว้นะคะออกแล้วก็อีกมือหนึ่งกุมกำปั้น อ่าทีนี้เราได้ตำแหน่งแล้วเสร็จแล้วก้มต่ำค่ะก้มต่ำก้มต่ำนะคะเราจะรัดกระตุกห้าครั้งเป็นชุดชุดละห้าครั้งนะคะด้วยวิธี
แล้วก็ดัน
Heimlich Maneuver นะคะ
ครับผม
อ่ะต่อเลยฮะเริ่มฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้ายังไม่
อ้าวมันออกแล้ว
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ออกอ่า
หนึ่งนี้เหรอกดนี้เหรอ
ค่ะลักษณะดันขึ้น
ใช่
เอาดันเอาแรงแค่ไหนพี่พี่พี่เนี่ย
นะ ดันแรงแรงพอสมควร
คือแรงมึงกลัวตายอ่ะ ไม่ทำก็ตายอ่ะ
ถูก ถูกคนเดียวทำแบบนี้ถ้าสมมุติว่าอยู่กันหลายคน
อ่าสองคนนะมี
เออ
มีมีตัวช่วยแล้ว
คนคนหนึ่งอ่าอันดับแรกเราให้เขาไอก่อนหมุนเข้ามาฮะ
ไอไอไอครับไอไอ
ไอไอออกมาแรงๆไอไม่ออก
ไอแรงๆไออีกไออีกก้มก้มก้มไอไอ
อ่าไอไม่ออกไม่ออกอ่ะไม่ออกอันนี้เข้าช่วยเหลือเลย
ไม่ออกเอาละผมก็เข้าช่วยเหลือละเข้ายังไง
ค่ะ อ่าเข้ามาเลยค่ะอ่าเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือนะเราผ่านการอบรมมาแล้วอ่าเราให้ผู้อ่าสำลักแยกขา
อ่ะเดี๋ยวผมจะช่วยนะผมอบรมมาแล้วอบรมอะไรก็ไม่รู้ แยกขา
นะคะ ผู้ช่วยเหลือสอดขาไปเพื่อประคองใช่ฮะหลังจากนั้นหาตำแหน่งเลยค่ะ
นี่นะครับ อ่าหาตำแหน่งก็คือลิ้นปี่เมื่อกี้ครับขอโทษนะครับ
ใช่เหมือนกันค่ะนิ้วกลางอยู่ที่สะดือ
อ่าสมมุติว่าอยู่ตรงนี้แหละ
หมอก้องคุณ
อันนี้ค่ะ
ก็คือ
นิ้วหัว
ให้
ใต้ลิ้นปี่อันนี้ไม่ชัดมานี่
ค่ะ อ่าไม่ชัดไม่ชัด
คุณ
ดีกว่าครับ
คุณให้
อ่ะมา
ให้เขาทำก่อน
นี่ไงให้พี่เขาทำอันนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้อง
อ่า ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วหาตำแหน่งวางมือที่โคนนิ้วชี้ค่ะหมอก้องค่ะค่ะเอานิ้วชี้อ่า
นี่ฮะนี่ฮะตรงนี้นะฮะ
นี่
คน
นี่
เออต้อง
ที่ชี้ตรง
ฮะนี่
ไว้ที่
นี้
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
สะดือ
ให้ถอนมือกุมกำปั้น
นี่
ค่ะเสร็จแล้วเราจะให้ผู้สำลักก้มต่ำเราไม่ต้องตามไป
โอ้
อ้าวเราไม่ต้องตามไปนะคะอ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็เราจะเริ่ม
ย โอ้โอ โอ้โห
อีหมอจะทำแรงนะอีสัตว์
รัดกระตุกพร้อมกันนะคะห้าครั้งหนึ่งสองสาม สี่ห้าถ้าไม่ออกเราซ้ำนะคะ
เออ สามครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาที่ผู้
เออ
ประคอง
สำลักหมดสติ
อืม
อ่ามันจะกลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันจะมาประคองขาที่เราเราแทรกไว้จะมาประคอง
เขาจะไหล
สถานการณ์ต่อไปนะคะหมดสติ CPR ค่ะ
อ่ะสมมุติมาถึงเฮ้ยเจอนอนไม่มีสติอันดับแรกเรียกก่อนไหม
อันดับแรกนะคะก่อนอื่นคนที่ช่วยเหลือต้องปลอดภัยก่อนอันนี้เป็นเป็น
ครับผม
concept เลยเพราะว่าก่อนที่เข้าไปคนเคสนี้เราไม่รู้อาจจะถูกไฟช็อตก็ได
ครับผม เออเราดูซิแวดล้อมเป็นยังไง
้อ่า หรือคนที่ไปอยู่เหตุการณ์อย่างเช่นอุบัติเหตุและอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนได้พวกพวกรถชนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แก๊สระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ยประเมิน
อืม อ่ะสมมติประเมินสถานการณ์เคลียร์
ปลอดภัยอ่าต่อไปเราจะไปประเมินผู้บาดเจ็บเข้าไปรีบประเมินนะคะภายในสิบวินาทีตบไหล่ปลุกเรียกค่ะคุณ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 เป็นยังไงบ้างหมอก้องหมอก้องอ่าทีนี้ดูแล้วนะคะระหว่างที่เราพูดเนี่ยเราประเมินสามนออ่
โอ๊ยแม่แอะโอแอะ เงียบ
นอนเลยฮะ
านอแรกหน้า
นอแรก หน้า
หน้า
อันที่สองหน้าอก
ครับ
หน้าท้องดูว่าเขามีสติไหมนะคะดูการตอบสนองไหม
อืม ครับผม
มีการขยับไหมช่องปากมีเศษอาหารไหมนะคะถ้าเราเห็น
ครับ
ตื้นๆเขี่ยออกถ้าถ้าลึกห้ามนะคะถ้าเรายิ่งไปล้วง
อ๋อมันมีลึกๆเอามือควักไปไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าไปอุดมากขึ้นอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่หน้าอกเราก็ดูเรื่องของการหายใจ
หน้าอก ยกไหมยกแปลว่ายังหายใจอยู่
อ่าดูว่าเอ้ยเราสัมผัสก็ได้เนาะหรือหน้าอกหน้าท้องเนี่ยก็เป็นการช่วยดูว่ามันมีการเคลื่อนไหวไหม
ครับผม
นะคะบางทีมันตื่นเต้นตกใจมันอาจจะต้องช่วยสัมผัสนิดนึงอ้าวโอเค
หน้าหน้าท้องด้วย
อ่าดูว่าหน้าหน้าอกหน้าท้องไม่มีการเคลื่อนไหวเคสเนี้ยหน้าซีดเลยนะคะไม่ตอบสนองหน้าอกหน้าท้องไม่มีการเคลื่อนไหว
ครับผม
ประเมินได้เลยว่า
ไม่หายใจแล้ว
ไม่หายใจขอความช่วยเหลือ
อ่ะ ขออ่า
ช่วยโทรหนึ่งหกเก้าแล้วเอาเครื่องเอดีมาด้วย
แถวนั้นให้คนแถวนั้นเนี่ยตาม
เดี๋ยวโทรให้เองหนึ่งหก
อ่
คนอื่นมาช่วย
เก้า
า
โทรเรียกแล้วเราช่วยเขายังไงครับ
เราจะรีบทำการกดหน้าอกทันที
นะคะ
จุดไหนของหน้าอก
อ่า
ลบวัดพระศรี
ง่ายๆเลยนะคะ
อ่ะเปิดดูเปิดดูจุดไหนของหน้าอก
สาราสิบ
ตัดราวนมนะคะแล้วก็จัดกัดกึ่งกลาง
กากบาทหน้าราวนมกับตรงกลาง
อ่า
นี่
นี้
ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะคะตรงนี้ซึ่งเป็นกระดูกกลางหน้าอก
นี่แนวนี้ จะเป็นกระดูกแข็งๆอยู่ครับ
อืมกลางหน้าอกเราจะใช้แค่ส้นมือ ส้นมือในการกดนะคะประสานกัน
ครับ
นะแขนเหยียดตึงเนาะ
สามรอบแล้ว
รีบทำภายในสิบวินาทีนะจะมีหลักการเขาเรียกว่า
ก่อน
high quality CPR
อืม
หนึ่งก็คือคุณต้องดูตำแหน่งก่อนในการกดนะคะที่สองดูซิว่าลึกกดผู้ใหญ่เนี่ยลึกเท่าไหร่
ครับผม
ห้าถึงหก เซนนะคะด้วยความเร็ว
ผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ก็คือแปดปีขึ้นไปกดให้ลึก ห้าถึงหก เซนด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที
โอ้โหเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ ย
แล้วถ้าเกิดเด็กอ่ะ
เด็กก็คือถ้าเผื่อทารกนะคะเราจะกดลึกแค่สี่เซนนะคะแล้วก็เด็กโตก็คือประมาณห้าเซนอ่ามันจะมี
อ่ะ
มันต้องลองทำพี่
อ่าต้องลองทำเดี๋ยววันนี้ได้ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเอาเลยครับ
อ่ะพอเสร็จแล้วนะคะนอกจากรู้ความลึกแล้วด้วยความเร็วหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีเมื่อกี้หมอก้องบอกว่าต้อง
ร้อยครั้งต่อนาทีเหรอ
ต้องกดบนพื้นที่เรียบแข็งหรือราบแข็งนะคะแล้วก็รบกวนการหยุดกดให้น้อยที่สุดที่สำคัญคือการกดแต่ละรอบนะคะหนึ่งและสองและสามและสี่เนี่ยต้องปล่อย
ครับ มันจะมีวิธีการนับเนาะ
หน้าอกให้คืนตัวให้สุดนะคะหรือ fully chest recoil นะคะปล่อยให้หน้าอกคืนตัวให้สุดเพื่อให้เลือดกลับเข้าสู่หัวใจเลือดเนี้ยพอเรากดแต่ละครั้งเลือดก็จะดันไปที่สมอง
หน้าสมอง
เพราะสมองคนเราขาดออกซิเจนได้ไม่เกินสี่นาที
ครับผม
นะคะโอเคฮะ
อ่ะแหมอาจารย์เอาพี่พี่เกียร์
อ้าวลอง
อ่ะเรา
ลองทำดู
เลย
เริ่มเลยเนาะเราจะ
อันนี้ถ้า
หนึ่ง
เริ่มนะ
มีท่าที่ถูกไหมครับว่าแขนต้องเป็นยังไง
อ่ะแขนเหยียดตึงนะคะ
แขนต้องเหยียดตึง
อ่าโน้มตัวไปเก้าสิบองศา
ครับผม
นะคะเวลากดเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักตัวในการกดแล้วก็ใช้สะโพกเป็นจุดหมุน
ใช้สะโพกเป็นจุดหมุน
เราจะไม่กดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่ะอย่างนี้อ่ะอ่ะอย่างนี้อย่างนี้แขนไม่ตึงแล้วไม่ใช่
ไม่ได้ อ่าไม่ตึงไม่ได้
และสะโพกไม่ใช่จุดหมุน
อ่าคราวนี้เราจะจะต้องทำลักษณะแบบนี้นะคะกระดกปลายมือขึ้นนะคะอ่ะเราเริ่มเลยนะคะหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและ
ครับผม หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบทำกี่ครั้งครับ
โน้มไปทั้งตัวโน้มทั้งตัว
อ่าไปจนถึงสองร้อยครั้งอย่างน้อยสองนาที
ต่อ
ก็คือเราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า
ใช่
หนึ่งหกหกเก้า จะมาถึงใช่ไหมคะ
จะมาค่ะใช่
นี่ก็คือวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสามสถานการณ์นะคะช่วงนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ลิ้นติดโปรแฟร์มาต้อนรับศักราชใหม่ปีหกแปดนี้นะคะ
พร้อมกับเราสองคนกับงานมหกรรมอาหารที่มีแต่ของกินของอร่อยกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า หนึ่งพัน เมนู
เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายาค่ะตามเราสองคนกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะร้านนี้ค่ะหมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาร้านคุณมีสินค้าอะไรบ้าง
มีหมูหวานหมูแคมแบบดั้งเดิมหมูแคมแบบชิ้นยาวมีหมูกรอบค่ะ
อ่า และของเขานะคะไม่ใช่แค่นี้ค่ะมีหมูกรอบด้วยคือหมูกรอบในลูกมันน้อยค่ะเห็นไหมแต่หนังกรอบแล้วก็เนื้อเยอะอร่อยมากด้วยค่ะ
มันน้อยมาก ค่ะ
บอกก่อนนะคะว่าของเขาอร่อยมากเลยโปรโมชั่นในงานนะคะทุกเมนูมูลค่า
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทหมดทุกกล่องนะคะถ้าจะกินน้ำส้มต้องน้ำส้มร้านนี้ค่ะคุณท็อปขา
เอาเราต้องคัดกรองนะคะเพราะว่าน้ำส้มเราจะต้องเลือกน้ำส้มที่สดแท้รสชาติเป็นรสธรรมชาติอร่อยไม่ใช่ใส่น้ำตาลจนโอ้โหเบาหวานขึ้นตา
คุณนุกโอเรนจ์จุยค่ะแบบเล็กนี่นะคุณท็อปสามขวดร้อยแบบนี้ไงคะ ซื้อหนึ่งแถมขวดเล็กหนึ่งและแบบนี้ค่ะถ้าเกิดซื้อหกแถมหนึ่งค่ะคุณท็อป
ทำยังไงจะได้แก้วนี้ฮะ
ได้แก้วนี้ไปกินที่บ้านเลยเก๋มาก
เก๋มากอะไว้กินน้ำส้มนี่คุณจะกินน้ำผลไม้นี่ต้องแก้วแบบนี้นะฮะจะมากินแก้วพลาสติกไม่ได้เดี๋ยวมันกัดแก้ว
แล้วไม่ใช่แค่นี้คุณท็อปเขามีแบบเป็นแบบนี้ด้วยค่ะ frozen ด้วยค่ะคุณท็อปค่ะแก้วเท่าไหร่คะ
ปั่น
แปดสิบเก้าบาทคุณท็อปแบบว่าราคาพิเศษมากๆเลย
ไม่อย่างนี้เหมือนอะไรเขาเรียกไม่ใช่ frozen เขาเรียกอะไร Slurpee
Slurpee Slurpee อร่อยมากอร่อยมากเลยแวะมาเลยนะคะน้ำส้มร้านนี้คุณนุก Orange Juice ค่ะ
เด็ด
ขอบคุณค่ะ
แล้วมาอิ่มหนำสำราญกับลิ้นติดโปรแฟร์
ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายาค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์รีบไปกันเร็วเถอะ
อ้าวสวัสดีค่ะทั้งสอง
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
เพิ่งมาจากพี่ไดกับหมอก้องพอดีไปคุยเรื่องการปฐมพยาบาลมา
อืมครับ
สองแนะนำอะไรพี่ไปบ้างไหม
ง่ายๆเลยพี่ก้องครับคุณผู้ชมครับสมบอกแบบนี้ต้องบอกว่าเราโชคดีในยุคสมัยที่แบบเทคโนโลยีมันก้าวไปไกลมากจริงๆ
อืม โอ้
โดยเฉพาะนาฬิกาสมาร์ทวอชครับพี่ก้องครับ
อ่า ยังไงเดี๋ยวเล่าสิ
ง่ายๆเพราะอย่างนี้เอางี้พี่ก้องเดี๋ยวสองบอกเรื่องของโปรโมชั่นวันนี้สองมาแล้วสองจัดให้พิเศษเลยโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ครับซื้อหนึ่งเรือนแถมอีกหนึ่งเรือนครับในราคา
อ่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับยังไม่พอครับเราแถมกระเป๋าคาดเอวแบบนี้สีสวยๆแบบนี้คละสีไปให้อีกด้วยส่งฟรีทั่วประเทศรีบโทรเข้ามาได้เลยครับกับเบอร์นี้ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้ครับที่ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับรีบโทรเข้ามาได้เลยครับจำนวนจำกัดเพียงแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นครับ
มันดียังไงบอกซิอัลตร้าแม็กเนี่ย
ครับผม อ่ะตัวนี้เนี่ยปกติอันนี้เรื่องจริงเราโชคดีมากที่ให้คุณแม่ใส่ตัวนี้พี่ก้องตัวนี้เนี่ยเราสามารถวัดการเต้นของหัวใจได้อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวส่องให้พี่ก้องดูอัตราการเต้นหัวใจเราสามารถดูได้ที่นาฬิกาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ได้เลยพี่
อ๋อ อ๋อ อุ้ยลดว่ะ
นี่แบบนี้เลยง่ายๆตัวนี้เอง ให้มือเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับคุณผู้ชมครับสามารถวัดการเต้นของหัวใจได้เลยนะครับแล้วมีเป็นกราฟบอกเลยเห็นไหมฮะ
เธอนี่ถ้าเกิดซื้อจริงเป็นหมื่นนะเนี่ย
จริงๆฟังก์ชันอีกมากมายอยู่ในนี้
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นอกจากนี้ครับผมก็ยังสามารถตรวจนับก้าวเดินออกกำลังกายได้อีกด้วยนะฮะและที่สำคัญครับเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ของเราอย่างของสองเนี่ยสามารถโทร เอส โอ เอส โทรฉุกเฉินเร่งด่วนหากเจออันตรายแบบว่ารวดเร็วได้ทันที
กดได้เลยเหรอ
กดได้เลยสามารถโทรออกแล้วก็รับสายได้ทันทีอีกด้วยนะฮะ
และใหญ่ด้วยนะคือคนสูงอายุว่าบางทีมองแล้วเนี่ยตัวเล็กอ่านไม่ออก
ครับ ใช่ครับนะฮะ
อันนี้ใหญ่ด้วย
หน้าจอใหญ่ถึงสองนิ้วกว่าเลยทีเดียวนะครับผมหน้าทัชสกรีนลื่นไหลนะครับผมฟังก์ชันอีกเยอะแยะมากมายการออกกำลังกาย
นี่เยอะมากเลยไหมเธอไม่เมื่อเราซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยมีคนมี
เยอะมาก
call center เคยบอกหรือมีเว็บไซต์เคยบอกไหมว่าทำยังไงบ้างมีสอนไหม
เรียบร้อยนะฮะเรื่อง after service การดูแลหลังการขายนะโหลดแอปพลิเคชันใช้กับสมาร์ทโฟนมือถือของเราได้เลยพี่ก้องครับง่ายๆนะครับ
อ่า อ้าว
วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองย้ำอีกทีหนึ่งแถมกระเป๋าคาดเอวแบบนี้คละสีให้อีกด้วยนะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 นะฮะหรือว่า add ไลน์ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ได้เลยนะครับ
แล้วสีสวยมากมีสีส้มนะคะสวยมากหรือสีดำมิเก๋มากๆเลย
ใช่ฮะ ตัวนี้ตัวตัวเรือนเนี่ยเป็น rose gold นะพี่ก้องนะครับแล้วก็จะมีสีเงินตัวนี้นะครับผมเป็น metallic สวยมาก
โอ้ โอ้ คือพูดง่ายๆนะคะซื้อหนึ่งเรือนปุ๊บเนี่ย เราให้คุณตาคุณยาย
ครับ
คู่กันเลย
นะ
และดีมากคือบอกก่อนนะคะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องเช็คก่อนเลยอันนี้เนี่ยราคากำลังจับต้องได้คือ
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ได้สองเรือนมันคุ้มมาก
แล้วก็ลูกหลานของเราพี่ก้องเวลาไปโรงเรียนเขาประถมอยู่บางทีเพื่อนเพื่อนเล่นกับเพื่อนหล่นหายมีอีกเรือนหนึ่งให้เขาไปโรงเรียนโทรติดต่อเขาได้เลย
โอ้โอ้ โอ้ จริง แต่อันนี้ชอบตรงที่ว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ปัญหาปุ๊บเนี่ยสามารถกดได้เลย
ครับผม
ชอบมากเอาเบอร์สุดท้ายเลยทีนึง
อีกครั้งหนึ่งนะครับรีบโทรมาให้ทันครับกับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 แถมกระเป๋าคาดเอวแบบนี้คละสีให้อีกด้วยนะครับสั่งตอนนี้ส่งวันนี้แพ็คให้วันนี้เดี๋ยวนี้เลยฮะ
อ่าตอนนี้นะคะทั้งสองขาพี่ได้ของดีแล้วค่ะขออนุญาตกลับไปหาพี่ไดกับหมอก้องหน่อยไปบอกเขาว่าโอ้มันดียังไงบ้าง
ครับผม
นะคะเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งนะเจอกันใหม่นะขอบคุณนะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก้องครับ
เมื่อกี้เราได้ดูวิธีการฝึกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อาจารย์ขาแล้วถ้าเกิดอยากจะมาฝึกอบรมที่เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเนี่ยต้องมาที่เว็บไซต์ไหนอาจารย์
อ๋อค่ะ เรามีช่องทางหลายช่องทางนะคะที่เราจะประชาสัมพันธ์เรามี เฟซบุ๊กของเราเดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอให้เนาะ
ได้ครับ
มี Facebook มีเว็บไซต์ของเราของศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลแล้วก็มี Learning Platform เราเราจะเข้าไปลงทะเบียนที่นั่น Learning Platform นะคะเราสามารถจะเข้าอบรมได้เมื่อไหร่อย่างไรเราจะเปิดหลักสูตรตลอดปีแต่ว่าหลักสูตรเราจะแบ่งแยกออกไปนะคะอาจจะเป็นหลักสูตรปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลักสูตรเฉพาะ CPR and เอ อี ดี หลักสูตรเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักสูตรย่อยๆ อาจจะหนึ่งวัน
มันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ
ครึ่งวันหรือสามวันเราก็มีรายละเอียดอยู่
การรู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้นะคะมันดีมากๆเลยแต่การระวังตัวป้องกันไว้เนี่ยยิ่งดีกว่านะคะเหมือนกับที่บอกไว้ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ
มีเหตุฉุกเฉินอย่าลืมโทร หนึ่งหกหกเก้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทยแล้วต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับรายการ
Are You OK
ทางไหนคะ
ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คราวนี้อันนี้คือหัวใจหยุดเต้นแล้วเราก็ช่วยแต่มันมีอุปกรณ์ช่วยเหลือด้วย
เอ อี ดี
วิธีใช้นะคะเปิดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปุ่มนะคะซึ่งจะเป็นปุ่มสีเขียวนะคะแล้วก็ปุ่มสีส้มนะคะปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวผู้บาดเจ็บ อันนี้ก็จะมีปุ่มสีส้มขึ้นนะคะแสดงว่าพร้อมที่จะ
เมื่อกี้เขาบอกว่า